สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผู้ติดตามช่องแม่นกเอี้ยงคำแพงนะคะ แม่นกเอี้ยงคำแพงจำหน่าย ว่านเสน่ห์จันทน์เงิน รุ่นเบบี รุ่นเล็กค่ะ มีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะเพื่อนๆ เบบี เนี่ย 500 500ทักมาในไลน์นะคะ 0932168029 ค่ะ จันเงินค่ะ รุ่นนี้ 500 นะคะ เสน่ห์จันเงิน ขอบคุณค่ะ